โอ้ความน่ารักเต็มเวทีเลยโบกธงเลย สวยงาม เยี่ยมมากครับ นี่ ความน่ารักมากมายเต็มเวทีครับ ได้รับเกียรติจากท่านบริหารครับและ KOL มากันหลายครอบครัวเลยครับวันนี้ น่ารักมาก ใช่แล้ว หันหน้าตรงๆเลยนะแล้วโบกธงเลย เยี่ยมมากครับ เย้ ขอเสียงปรบมือด้วยนะ มองด้านหน้าเลยนะ ไซอันครับ มองด้านหน้าเลย ด้านหน้าเลย KOL ขอเรียนเชิญอยู่ต่อนะครับ ถ่ายภาพกับท่านผู้บริหารครับ ขอบคุณน้องๆ นักแสดงด้วย เยี่ยมมาก อีกช็อตหนึ่งนะ เชิญเลยครับ A healthier future for every child ครับ เราอยากเห็นเด็กโตไปสุขภาพดี โตไปไม่ป่วย ขอบคุณครับ
เด็กตัวนี้เนี่ยเราไม่อยากเป็นเรื่องราวที่เป็นการสร้างโรงพยาบาล แต่เราอยากสร้างมิติใหม่ในวงการแพทย์ว่าทำยังไงเนี่ยให้ ทุก ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยเกิดประโยชน์นะครับเกิดประโยชน์กับคนไข้เกิดประโยชน์กับ สังคม เกิดประโยชน์กับ เยาวชนไทย แล้วก็เกิดประโยชน์กับโรงพยาบาลไม่ใช่เกิดประโยชน์กับพวกประเทศชาติของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราจะเน้นว่าสร้างโรงพยาบาลตัวนี้นะขึ้นมาเนี่ยจาก จุดแข็งของเราที่เราเก่งในเรื่องของรักษาโรคยากโรคซับซ้อน ซึ่งเราผ่านชีวิตเรื่องพวกนี้มาเยอะ แต่สิ่งที่เราต้องเพิ่มเข้าไปก็คือทำยังไงอะสร้างองค์กรขึ้นมา แล้วต้องตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค นั่นจึงมีคำว่า safe มีคำว่า green แล้วก็มีคำว่า modernize ออกมานะฮะทำยังไงให้เด็กๆออกมาแล้วโตไม่ป่วย ซึ่งถ้าเด็กโตไม่ป่วยปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นกำลังของประเทศชาติถูกไหมครับ แล้วก็ทำไงอะให้เด็กเนี่ยบางครั้งไม่จำเป็นต้องมาโรงพยาบาล เดี๋ยวนี้มีฝุ่นเยอะแยะมีโรคเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นนั่นคือจึงมีโรงพยาบาลบนฟ้าบนดินแล้วก็โรงพยาบาลโบยบิน คือโรงพยาบาลโบยบินไปดูเด็กโรงพยาบาลบนฟ้าก็คือใช้ tele นะฮะมาแล้วก็ตอบโจทย์เขา บนดินก็คือสามารถใช้แอปพลิเคชันในการหาแพทย์ได้นะฮะสุดท้ายก็คือว่า ยังไงก็ตามความว่าโรงพยาบาลนั้นยังไงก็ต้องดูแลเรื่องการคุณภาพการบริการให้ดี ถึงแม้เราจะมีไฮเทคมีคุณภาพการรักษาที่ดี แต่การบริการ ก็มีความสำคัญ ถ้าเราสามารถผนวกเอาการบริการที่ดีกับการรักษาที่ดี เอามาทำให้เกิดความไว้วางใจ นะฮะเพียงถ้าไว้วางใจเมื่อไหร่นั่นคือเราบรรลุวัตถุประสงค์ของเราในการทำให้คนเชื่อมั่น และสิ่งที่เราทำทั้งหมดก็จะเป็นประโยชน์กับเยาวชนเด็กให้แข็งแรง แล้วก็เป็นประโยชน์กับประเทศชาติทำให้ประเทศชาติเจริญนะครับขอบคุณครับ
สิ่งที่สมิติเวชแตกต่างจากที่อื่นมีอะไรบ้างอะคะ คิดว่าที่แบบว่าที่เราพิเศษขึ้นมาสำหรับเด็กๆ
คือทั่วๆไปก็จะมุ่งเน้นเรื่องของการรักษานะฮะแต่เรื่องของการรักษาเนื่องจากเราเป็น Excellence Center แล้วเรา รวมคนของแพทย์เนี่ยเยอะที่สุดละ100กว่าคนนะครับ แล้วก็มีเครื่องมือมีอะไรแล้วก็มีไฮเทคโนโลยีตัวนี้คือทั่วๆไปเนี่ยก็จะเหมือนกันแต่ว่าเนื่องจากเรามี Excellence Center ก็จะตรงนี้อยู่ที่มาตรฐานการรักษาของเราแล้วที่เหลือเนี่ยทุกวงเนี่ยของกังหันลมเนี่ยคือความแตกต่างทั้งสิ้นครับ ยังไม่น่าจะยังไม่มีที่ไหนทำเรื่องแบบนี้ โอเคนะครับขอบคุณครับ
คุณหมอขอบคุณคร
ขอบคุณนะพี่พุทธอุตส่าห์มา
ับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เจขอบคุณคุณหมอด้วย
น่ารัก อ๋อที่เขาชื่ออะไรนะ
พี่เจครับ
พีเจ
ใช่ฮะ
อ๋อพีเจหล่อจริง
high five high five กับคุณหมอทีนึงนะ
ดีครับไฮไฟมีไฟโอ้สุดยอด
งานแล้วลูก